สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนครับมื้อนี้พ่อใหญ่มามิครับกันได้หอยลอยเมียครับเบิ่งข้างหลังนะครับเป็นกินข้าวครับ อ่าพ่อใหญ่มามิกันได้หอยครับวันนี้ครับเออกินข้าวครับมื้อนี้ครับ
ความทีมงาน
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนครับวันนี้ครับกินข้าวครับแซ่บๆครับ อ่าให้มันคำเขาได้หอยครับมันครับ ให้คำเขาได้หอยครับพี่น้องครับ
เมนูหลากหลายได้เหมือนแกงหน่อไม้ตำถั่ว
เมนูหลากหลายครับวันนี้ครับเออ มีโอกาสครับพี่น้องครับ อ่าได้หอยครับ เยี่ยมนะครับ ได้หอยครับกินข้าวครับขางมอนทิล่าบ่นั่นมอนทิล่ามอนทิล่า
ไม่น่าคนสวย
อ๋อ กับข้าวมีอย่างไงครับวันนี้ครับ ออม โอ้พี่น้องครับออมไข่มดแดง ตำบักทั่ว
ข้าวมันแดงจะผักหวาน
ออมกบโอเบอร์แมนมกหน่อไม้โอ้หน่อย
แกงใหม่ก็ว่า
กี้สวัสดีค่ะนายกี้
สวัสดีค่ะ
เอ้ยนางกี้ครับพี่น้องครับนางกี้เนาะในหอยคือมานางกลางเนาะในหอยเนาะ ฮะ คือนางกลางมื้อนี้
อืม
เด้อ ลมฟ้าครับลมฟ้า
ภาพลักษณ์มันจะดูบดี
อะไรก็
ภาพลักษณ์มันจะดูบดี
อ๋อ อันเซรีแซ่บเลยป่ะแซ่บ มาครับวันนี้ครับกินข้าวน้ำกันครับวันนี้ครับในหอยครับ ในหอยยิ้มเป็นยิ้มครับพี่น้องครับได้กินข้าวสิแล้ว อ๋อ ข้าวเหนียวแดงครับพี่น้องครับ
มันนัดรวมทีมงาน
พี่น้องอาจจะไล่ตาเล็กน้อยครับวันนี้ครับบ่เป็นหยังครับวันนี้ครับ ให้เห็นรถครับวันนี้ครับว่าบรรยากาศการกินข้าวครับเป็นแนวใดครับ
ก่อนเดี๋ยว พูดยังอยู่แบบ
อ่าข้ามข้าวใหญ่ๆ ของในหอยครับวันนี้ครับ
ผู้นั่งเนี่ย
อ๋องั้น
มามานั่งดอกเอารอด ไม่กินยังไงก็ได้ครับวันนี้ครับย่างครับขึ้นครับ
ใช่ตาพอดีมันย่อย
ฮะพี่น้องครับแซ่บๆน้ำกันหลายๆคนครับ ให้ในหอยเพิ่นมีความสุขครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับจัดให้เพิ่นเลยครับมื้อนี้ครับ ไอ้มกหยังมานี่มกนั่นโอ้ยเบิ่งแน่นั่น ฮะ
ข้าวต้ม
มกหยังนั่น
ข้าวต้ม
ใครบางแน่เนี่ย
ก็ข้าวต้มไงมา
ใครบางแน่ใครบางแน่
ข้าวต้มมัดเลย
ใครบางแน่
ข้าวต้มมัด
ว่าผมพูดประเสริฐบ่ปากบ่ตีงนี่ยันเพลงนี้เก่งเก่งเก่งยังไงบ่ยัน
กินอย่างเดียวกินอย่างเดียว
ฮะ เอา แซ่บๆครับวันนี้ครับกินข้าวครับ ตำบักทั่วแกงหน่อไม้ นี่คือครับบรรยากาศกินข้าวครับ
บรรยากาศอีสานบ้านนา
อืมมักแต่ในหอยนะครับกินข้าวหากินข้าวนะครับกินได้คนแซ่บจริงนะครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องครับกดแชร์กดติดตามให้ได้พี่น้องครับช่องนี้หน่อยครับช่องพ่อใหญ่มะมีเนี่ยครับพี่น้องครับ เอาในหอยข้ามเขาเว้ยพี่น้องครับ
ผู้เห็นเสียงไกลที่ไหนดี
ได้หมดแซ่บอยู่หมด หมดแซ่บอยู่หมด
ผีอยู่พี่
<laughs> เอ้าคือเราคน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 สามก็อิ่มครับบ้านครับ นี่คือเจ้าของทาไส้ครับพี่น้องครับเสียสีน้ำเงินนี่ครับเจ้าของทาไส้
นี่บ่
ในเขตพื้นที่เขมราฐด้วยครับนะครับนะ
นี่บ่
อืม
ท้องทางใต้บ่ล่ะ
แมนแล้ว
อ๋อ
เจ้าของทาไส้ริมโขงนะครับพี่น้องครับทาไส้นั่น พันลำพันลำท่าทรายแล้วครับพี่น้องครับ อ่า เจ้าของทาไส้ กับข้าวหลากหลายครับพี่น้องครับ
พระลำท่าทรายบ่ซื้อท่าทรายบ่ซื้อท่าทราย
ฮะ พันลำพันลำท่าทรายเนี่ยซื้อเพิ่น
ไป
อันนี้คือหมกหน่อไม้เนาะนี่เนาะ
วันนี้ไปกินอยู่เกีย
แม่น
หมกหน่อไม้ยังนี่หมกหน่อไม้ตัวนี้
ลงอาหารเลย ไงก็มองทำไมกูคะ
หมกหน่อไม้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  หาดหัวในหอยมากกันกัดกันนะ
แกงใหม่ชาวขาวคือประจับ
เนาะ
เอามากูบอกถึงราคามา
คือประจับแกงใหม่ชาวขาว
ใคร
นี่ดิ
พูดออกมา
ประจับ
สาวิ
กับข้าวหลากหลายนะครับเหมือนครับครับแซ่บเหมือนกันครับ
แกงแหนมมาใหม่ แกงแหนมมาใหม่ บุญเขาจี้ได้หมดเนี่ย
หืม
บุญเขาจี้
ให้เขาจี
เดี๋ยวนี้เขาจี้เลย
เขาจีเลยไหมครับ
แต่มันได้เงื่อน
หืม
แต่มันได้เงื่อน
บ่
เอาอะไรมันได้เงื่อนตัวเนาะเงื่อนเห็นเนาะ
อืม
อืม
เขาจีพี่น้องครับเขาจี ฮะโทรศัพท์มาอีกแล้ว
จักสายเข่าจักอันนี้มันเอาเอาเข้าไป
คนสวยอยู่แผนกมาส่งที่แผนกได้ค่ะ จ้าอยู่แผนกแล้วค่ะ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 คนสวยขา ค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้ใดคือว่าพอ
คนสวยโทรมาครับพี่น้องครับคนสวยโทรมาครับ
คนสวยข้างไหน
คนสวยคนสวย คนสวยเสียวแก๊สมาส่งนะครับวันนี้ครับ
อืม
หืม สั่งแก๊สเพิ่นไปเด้อ
คุณข้าวปุ้นบอก
ดูขอบคุณครับ
คุณข้าวปุ้นบริการ
อ่า เบิ้งน้องกี้เห็นเขาครับพี่น้องครับน้องกี้เห็นเขาข้ามใหญ่ๆครับวันนี้ครับ
เบิ่งไปไกลไม่เบิ่งหนู
อืม น้องกี้เห็นเขาข้ามใหญ่ๆครับ จอดในห้อยนี่เบ้ยขันแล้วกันเพิ่นได้กินเขาแล้วยิ้มเป็นยิ้มเลยพี่น้องครับ
โอ้ยกินกับคนที่ใช่กินอะไรก็อร่อยครับ
อืม เด้อ
คำพูดมาเต็ม
อัน
กินของก็กินของก็ใบ
ลูกพี่ลูกพี่เจ้าได้ไปขายทองกล้วยคือเก่าเหรอเนี่ยเจ้าเสียบ่ได้ไปขายง้อจุกวางอยู่บ่เจ้านั่น ฮะ
นั่นอยู่บนได้ห้อย
ยังกูค่ะ
นี่เราก็ในกับคนที่ใจนี่
กินกับคนที่ใช่ดีละคำนี้แหละจำเลยกินกับคนที่ใช่กินอะไรก็อร่อยดีละเนี่ย
กินก็ใบบักโกดิบที่ไหน เสียบอยู่
เอาแม่ไปมากู
แกงคือปะโก
ผมก็กินมากูไปเจ้า
มาจากแกงคือปะโก
พี่น้องครับ นี่หวานกินใบปะกูครับพี่น้องครับ คนจี้ครับพี่น้องครับ
ยังไปบอกโก
อืม อ่า
มันเป็นหมากเนี่ย
น้องเพื่อนมาใส่นี่ใส่แว่นตามาใส่มาใส่นี่
สวัสดีครับ
มาใส่นี่
กูค่ะฝากช่องในจังน้อยฝากช่องเลย
บ่ฝากแล้วไม่ใช่เบิ่ง สวัสดีครับกินข้าวครับ
นี่เขา ใส่ปะมัดบักละ มาเนี่ยมาเนี่ยมาส่งมาส่งหมับส่งหมับส่งหมับ มาส่งหมับมาส่งหมับมาส่งหมับ มาส่งหมับมาส่งหมับ
ก็กินแค่กันได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่าพี่น้องครับ โอ้เหมือนจังหน่อยไป
มันมืดผิด
นี่คือนี่คือคู่สาวครับคู่ผู้สาวครับพี่น้องครับเอาถังแก๊สมาส่งครับพี่น้องครับ สาวส่งแก๊สได้เสมอนะครับ เงินเสียไผเงินน่ะ
เอาเอง
ฮะ
เอาเองค่ะ
บ่หอดพูดเจ้าของแก๊สบ่ดิ
บอบอ
เอาให้ทั้งในผ่านนี่นี่ โอ้ จ่ายเงินสดครับ
เอา
เอา
เอาเบิร์ดนี่
เอา จ่ายเงินสดครับพี่น้องครับ
โอ้ยมีสี่ร้อยไหมนี่
ไม่มีแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวหนูเอาไปเอามาทอน
โอเค นี่ครับรับเงินสดได้เห็นนะครับรับเงินสดได้เห็นนะครับนี่ครับพี่น้องครับ
อยู่ใน
เอาให้ถึงคนขายแก๊สนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเอามาทอนให้
<laughs> ส่งมอบแก๊สครับส่งมอบแก๊สส่งมอบแก๊ส ได้ล่ะมาแล้วบ่ เอามาทีเดียวส่งมอบกันนี่ โอ้ยส่งมอบส่งมอบส่งมอบ เอ้ย
มีหลักฐานเนาะ
มีหลักฐานครับมีหลักฐานครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวมาทอนนะคะอยู่ในรถ
หลักฐานส่งมอบเอายืนไว้ยืนไว้ตั้งไว้ยืนไว้ เอาไว้ยกขึ้นเยอะตัวหนึ่ง นี่ครับส่งมอบยังเป็นทางการครับพี่น้องครับ นี่คือถังถังแก๊สครับพี่น้องครับถังแก๊ส
มันหนัก
เอาคือไปจมถังแก๊สจมแขนปะ สนใจสั่งได้เนาะสนใจสั่งได้
ใช่ค่ะสั่งได้ค่ะ
สั่งได้ครับสั่งได้ราคาพันที่เท่าไหร่
พันสี่ห้าสิบค่ะ
พันสี่ห้าสิบครับพี่น้องครับพันสี่ร้อยห้าสิบทั้งชุดนะครับพี่น้องครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ทั้งชุดค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะหนักนะเดี๋ยวเอาตังค์มาทอน
ออกเตาแก๊สไหมครับพี่น้องครับ ในหอยจมพี่น้องครับ ในหอยจม ออกไปหน้าย่ามได้ย่ามได้กะมิตาอัน
ใจเย็น
มิตาดังไฟไป
เอาขึ้นเรียน
ยังอีก
ขึ้นเรียนว่าเลย
ยังอีกวะนี่ ยังอีกวะนี่
แรงทำเขา
ฮะ
คะแนนไหน
ไม่ยังวะนี่
เรียนน้ำผู้ชาย
กินข้าวก็ไม่เยี่ยมนะผู้ชายบ่ โอ้ยเมื่อยน้ำดิบาทนี้มีอย่างได้บาทนี่ ฮะ
คือไปเรียนยำเขาเลย
กินแล้วมั้นี่
อิ่มแล้วค่ะ
ยำยำเอาไปท่าน
ฮะ
หนูกลัวคุณครูไม่อิ่มหนูก็เลยลุกไงคะ
คะแนนได้คือไปยำเขา
คนที่ล่า
บอก
โอ้จำไปรถบอกกับบอก
เออมามาหนูจะได้กิน
บ่ต้องมาหาบ่ต้องมาหาบ่ต้องมาหาไปแล้วก็ไป แล้วก็ไป
เอาเอากระซ่าพูดแล้วเราอยากมา
อืม โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณที่รักครับที่เอาตังค์มาให้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเน
สวัสดีค่ะ
ในหอย ในหอยเขียดครับพี่น้องครับ ในหอยเขียดว่าได้ดังไฟครับพี่น้องครับออกเตาแก๊สให้เพิ่นซ้ายมันเหลี่ยวซะครับจังสิบ่จมอีกบัดนี้
ถูกต้อง มันเกินสามมือเขาไปหลักอยู่หน้าไป
<laughs> ถังนั้นมันเอามาจะได้ถังนั้น
ไปแล้วก็ยัก
ฮะ เห็นอยู่
เดี๋ยวสอนมันบริจาคอยู่ทำไมมันอึดเอามาละ
หืม
บริจาคเลยรอบหนึ่ง
เอามาละรอบหนึ่งเสียเบิด
กินสอนเขาไปนั่งไว้บัดนี้อีเล็กก็ได้
เกลียดเกลียด อย่าจมแห้งหลาย อย่าจมแห้งหลายเกลียดมันสิบ่มันสิบ่งาม
เบื่อจมนะคะพี่
หืม
มานั่งแม่ นั่งทายของกี่แล้ว
มันเข้าขาลง
อ๋อ
มันเข้าขาลงกี่ครับพี่น้องครับ
เศร้า
ฮะ
ของกี่ขึ้นหนาไซส์ไปเหลือแต่ละมือ
กี่ซาบกิ
ถ้าหนาขาวไปเหลือได้ตรง
กี่ซาบกิ
อืม
เฮ้ย ลูกอาปากปะ
อัญชลี
กูก็ได้
จังหวะสดอัญชลีครับพี่น้องครับ
เอาหนูแสบนะหนูกินข้าวแสบได้ไหม
นะไม่หอย มองในหอยครับพี่น้องครับ
แค่มาหาน้องกี่เลย
เนาะ
อืมมาต้องมานั่ง
แค่มาหาน้องกี่อะดิ
มันเดือดเลยเดี๋ยวนั่งมองนี่นั่งพิษมองเลยมันเดือดกันยังวะ
อ่ะตอนแรกมันห่มเนาะ
เนี่ยเบิร์ดคู่อัน
นาจังซ้ำนี่กู
คนสวยกินข้าว
เอิญเข้าไปเบิร์ด
กินข้าวกินข้าวไป หันสิบ้าบ่เอื้อนละ
เอ้ามันนี้คือใจสุดนักศึกษามาหาพี่
ฮะ
มาเส้นจบบ่
ห่วยจำเป็นแหละ
เขาบ่มีทุนการศึกษา
อืม
เนี่ยตรงนั้นตัวนักศึกษาเมื่อกี้ มันมีรุ่นใส่มาหาไป
แต่มาพี่
ฮะ
ใส่มาหาในหอยไปแล้ว
โอ้
กูเงินหลายเนาะ โอ้เกี่ยคืออันล่องสอดวะ
กี่ก็ กี่ก็บอกความจริงเมื่อกี้กี่กี่บอกความจริงเมื่อกี้ ฮะกี่ ฮะ กี่
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
เขาบอกเอิญมาสายเปย์เขาเอิญมาทุ่มเทกับความรักเขา
ฮะ เห็นไหม
แต่ว่าก็รักทุกคนนั่นนะ
ผู้แบกกินข้าวค่ะ
ก็ได้ตำหัวแซ่บอยู่บ่
ครับ จำตะนำไปเจ้าเขาที่หลัง
แกงทำไม รู้สึกจังหวะ
อืมพอเป็นอย่างซื้อว่าซื้อพี่น้องกิน
อืม
อืม
ตื่นได้เหลือหลายเนี่ย คือแนวเขาบ่กินนะ
อืม
กินแต่จากของตีนไก่
เอามันแซ่บไปกินกันเลย
เจ้าไปเห็นน้ำมึนได้เนี่ย
เอาไป ฮะ
กินแน่ข้าวต้ม
เอาแม่ ข้าวจี้เขาพอได้กินข้าวจี้
อืม
มันบ่เสีย
แซ่บไปเลย
บุญเบิกบานครับ
แม่น
บุญห่วย
เบิกบาน
บ้านได้ครูค่ะ
บ้านโน่นอนามัยไกลๆ
เอารถไถบ่เบิก
ตลกตลกแล้ว
เอา เอาหินแห่เบิกให้มาเวลาเขาเดือดแล้วสาดหินแห่กวดกวด
ฮะ จ้า อักลำในห่วยอ่ะ กี่ไปได้กี่ซาบกี่
มือนี้มาเพื่อฟ้าในหอยว่าซั่น
กี่ซาบกี่
แซ่บค่ะ
หืม
เฮ็ดเองก็แซ่บเองหรอกเนาะ
หืม
คันบ่แซ่บก็คือ
ไอ้เปียก
ฮะ
แม่เฮ็ดเด้อครูค่ะ
ไอ้เปียก
ฮะ
ใครไม่บอกเทียนน้ำเสือมาผ่านได้ไหม
ไปดัง
ใครไม่บอกเทียนน้ำเสือมาผ่านนะ
ไปเลย
ชมปฏิดเด็กก่อนว่า
เฮ้ย ผู้ใจแว่นนะบ่
เออ
ว่าคนเสียบคนโย่เรียกบ้านนี่
ว่า
คนเสียบคนโย่เรียกบ้านนี่ คนเสียบคนโย่ว่าโฮ่โฮ่มาเฮ็ดจังได๋ซั่น อ่า
ถามสูตรกันบ่
ถามสูตรกันเด้ว่าบ้านนี่
ผู้โยงหัวบ่
กูโย่หัวแล้ว กูโย่ว่า
อันนั้นก็จนเมื่อยคือกัน
กูโย่ว่าเข้าข่อยเขาห้องสี่เหลี่ยมบ่กูโย่ว่า เขาเอาเขาห้องสี่เหลี่ยมมันกูโย่ว่า
ในผลนะ
เว้ยกักเก็บน้ำเสืออยู่เท่าไดเดือนว่าซั่นว่า
อืม
แต่ว่าดัง
เอาลมฟ้าขึ้นถอยละบัน เอา ลมฟ้าถอยแล้ว มันยังมีเข่าด้วยครับบัดเนี่ย
จีคือมันจำจำบักทั่วแล้วบ่
เอา กินนั่นก็กินครับมันครับ มกทำไมก็แซ่บฮะ
เอียง
โอ้ผักกระเดาตัวนี้จงไปกัน
ตัวเยอะหลับ
จะว่ากินกับลาบเด้อผักกระเดานี่เด้อผักกระเดาครับพี่น้องครับผักกระเดาอีสานบ้านเฮา อือ
คือเหมือนกับหลับเที่ยง
กินกับลาบด้วยเทียงเด้อ
เดี๋ยว
ทำเงินเที่ยวบ่ บ่เบาไร ยัด
มกทำไมครับพี่น้องครับ
ท่านผู้ชายที่กันเลย
คนจะกินแซ่บปะ
กินอะไรก็บนไทยกินเลย
กินแซ่บปะกี้
อุ้ยกู้ไปสิไปเหียนน้ำเพิ่นได้แล้วเบิ่งมีแต่ผู้ใจเหล็ก
ไปไม่เห็น
เที่ยวนานุกไอ้เฮียแล้วนะนุกกันตีนไก่
เตือนหนาว่ายังหรอก ยังไงเนี่ยบุญมัก
เอาไว้บ่ได้บาป
ฮะ ยังไงเนี่ยบุญมัก มาจบแสบแล้วกันครับ พอได้หมดเลยนี่ อืม
นิ่มๆ
ฝากเจียวไก่เด้อ อ่ะพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับวันนี้มามีการไปหอยรอยเมียครับน้องกี้น้องกี้ โคอยู่ตองดังครับเจ้าครับมาสวัสดีครับครับ ขอบคุณครับ